การที่เราจะบอกว่าโครงสร้างจะพังหรือไม่พังเนี่ย เราดูที่อะไรกันบ้าง
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่channel อาจารย์ F และตอนนี้คุณกำลังรับชมโยธา 15 นาที รายการที่จะเปลี่ยนวิชาโยธาให้เป็นเรื่องธรรมดาใน 15 นาทีครับ ก่อนจะเข้าเนื้อหา อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe เพื่อที่จะได้ไม่พลาดเนื้อหาใหม่ๆ ปิด Facebook ลดแสงไฟ แล้วอย่าลืมตั้งใจเรียนกันด้วยนะจ๊ะ
ในวันนี้นะครับเราก็อยู่กับวิชาทฤษฎีโครงสร้างครับ ในส่วนนี้จะเป็นส่วนของบทนำนะ ทฤษฎีโครงสร้างเนี่ยเราจะศึกษาโครงสร้างอยู่ 3 ชนิดก็คือ beam truss frame แล้วก็ศึกษาเรื่องของพฤติกรรมของโครงสร้างว่ามันมีแรงสูงสุดอยู่ที่ตรงไหน มีมุมและระยะการโก่งตัวอยู่ที่ตรงไหนบ้าง ก่อนอื่นนะครับ สิ่งที่เราต้องรู้ก่อนในหลักการที่ใช้วิเคราะห์เนี่ยหนึ่งเลยขาดไม่ได้สมการ equilibrium สมการ equilibrium มีอะไรบ้าง ก็คือพวก sigma moment fx fy อันนี้เคยเรียนไปแล้วในวิชา static เนาะ ส่วนอย่างที่ 2 ครับ ประเภทของ support ประเภทของ support มีอะไรบ้าง ก็จะเป็นพวก fixed end แล้วก็ hinge แล้วก็ roller คิดว่ายังจำกันได้ เดี๋ยวค่อยไปลงรายละเอียดกัน สิ่งต่อไปที่ต้องรู้ครับ determinate และ indeterminate determinate เนี่ยคืออะไร คือสมการที่เรามี 3 ตัวแปร 3 สมการ 3 ตัวแปร ก็คืออันนี้ใช้ 3 ตัวนี้หาได้ แต่ indeterminate ก็คือการที่เรามีตัวแปรมากกว่าสมการ นี่คือ indeterminate มันจะมีตัวแปรที่ยังหาไม่ได้ ใช้มากกว่า ไม่สามารถใช้ 3 สมการนี้หาได้ เสร็จแล้วครับ เราก็ไปวิเคราะห์ว่ามันมีความเป็นเสถียรภาพไหม ก็คือ stable หรือ unstable นั่นเอง ทีนี้ขั้นตอนการวิเคราะห์ครับ อันดับแรกเลย เราต้องวาด free body diagram ให้ได้ก่อน free body diagram ก็คือการเขียนรูปนี้ปุ๊บ แล้วเราก็ใส่แรงลงไป อย่างเงี้ยคือการเขียน free body diagram และเรารู้แล้วว่ามันมีแรงเกิดขึ้นตรงไหนบ้าง เสร็จแล้วครับ เมื่อเราเขียน free body diagram เสร็จแล้ว เราจะทำการนับจำนวน reaction ก่อน เขาบอกว่าแรงในโครงสร้างเนี่ย การที่เราจะทำให้มันมีเสถียรภาพได้ อย่างน้อยที่สุดจะต้องมีแรงอยู่ทั้งหมด 3 แรง อย่างเช่นว่าสมมติผมมีคานอยู่อันหนึ่ง แล้วผมมีแรง support อยู่แค่ 2 แรงใช่ไหม นั่นแปลว่าถ้ามีแรงมากระทำด้านนี้ วัตถุมันก็จะไหลเคลื่อนที่ไปได้ถูกไหม อย่างนี้คือ 2 แรง แต่ถ้าผมมี support ตรงนี้ด้วย แล้วให้แรงมากระทำเป็นสีฟ้าแล้วกัน ไม่ว่าแรงจะมากระทำจากทิศไหนครับ ถ้า support ผมมีแรงต้านมากพอ ไอ้3แรงเนี้ยมันก็จะทำให้วัตถุไม่เคลื่อนที่ได้ โอเคไหม แล้วแรงที่มากระทำเนี่ยต้องเป็นแรงแนวเดียวกันด้วยนะ อย่างเช่นว่าถ้าคุณไปตั้ง support แบบนี้ แล้วมันมีแรงมากระทำตรงนี้ คานคุณก็จะพังถูกไหมครับ เพราะมันแรงมันคนละแนวกันเห็นไหม ตรงนี้ก็จะหักก่อนเลยปุ๊บเปาะลงไป คานก็จะเอียงลงมาอย่างนี้ เพราะตัวนี้ไอ้ตรงเนี้ยมันรับน้ำหนักแค่แนวตั้งขึ้นอย่างนี้ใช่ไหม ถ้ามันไม่แรงมันไม่ลงตรงนี้มันก็รับไม่ได้ถูกปะนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงใช้เลข3 คือโครงสร้างมันจะมีเสถียรภาพก็ต่อเมื่อมีแรงมากกว่าเท่ากับหรือมากกว่า 3 นั่นเอง โอเคนะ ทีนี้ไอ้เงื่อนไขเนี่ยมันก็มีอยู่ 3 เงื่อนไข 1 เลย ถ้าเรามี reaction อยู่น้อยกว่า 3 เนี่ย เราคิดไปเลย unstable แน่นอน เพราะขั้นต่ำมันคือ 3 ถูกไหม เงื่อนไขที่ 2 ครับ ถ้ามันเท่ากับ 3 เป็น determinate จำ determinate ได้ไหม คือมีจำนวนตัวแปรเท่ากับสมการ เรียกว่า determinate พอเป็น determinate ปุ๊บ เราต้องมาเช็คต่อว่ามันเป็นแรงแนวเดียวกันไหม อย่างที่บอกเมื่อกี้ แรงแนวเดียวกันก็คืออย่างนี้นะ อย่างนี้ อย่างนี้ ไม่ใช่ว่าสร้างคานอย่างนี้ มี support เฉียงเฉียงแบบนี้ แล้วแรงตกลงมาอย่างนี้ อย่างนี้พัง โอเคนะ ถ้าแรงเป็นแนวเดียวกัน คือ stable คือมั่นคง แต่ถ้าเป็นไม่ใช่แรงแนวเดียวกัน ก็จะเป็น unstable determinate unstable ต่อไปเงื่อนไขที่ 3 ครับ ถ้ามี reaction มากกว่า 3 ขึ้นไปล่ะ ก็จะเรียกว่า indeterminate มีตัวแปรมากกว่าสมการนั่นเอง เช่นเดียวกันกับ determinate ครับ เราก็ไปเช็คแนวแรงว่ามันเป็นแนวแรงเดียวกันไหม ถ้าเป็นก็เป็น stable แต่ถ้าไม่เป็นก็ unstable แต่พิเศษอย่างหนึ่งของ indeterminate ก็คือ มันต้องมีตัว di ด้วยครับ di ก็คือจำนวนตัวแปรที่เราไม่ทราบค่า เราจะหาได้ไงก็เราก็เอา reaction เนี่ยไปลบกับ 3 จำนวน reaction ของคานเรานะจำนวน reaction ของโครงสร้างเราสิไปลบกับ 3 ต่อไปครับ เรามาดูประเภท support กันบ้าง support ที่เราจะมาใช้ในโครงสร้างเราเนี่ย ก็จะมีอยู่หลักๆ3แบบ อย่างแรกเลยคือ hinge มี 2 reaction นะเห็นไหม เนี่ยมี fx fy โดย hinge เนี่ยมันไม่สามารถรับแรงโมเมนต์ได้ ก็เลยมี reaction แค่ 2 ส่วน roller รับได้แค่แรงแนวตั้ง ถ้ามีแรงแนวราบมา วัตถุก็จะเคลื่อนที่ ถูกไหม ก็มี reaction แค่ 1 ต่อไปเป็น fixed end ก็จะมีแรง reaction แนวตั้ง fy fx และมันขยับไม่ได้ถูกไหม มันถูกยึดติดเข้ากับผนังเลย ดังนั้นมันหมุนไม่ได้ก็คือจะมีโมเมนต์ด้วย ดังนั้นมี 1 2 3 มี 3 reaction เนาะ พอเรารู้ตรงนี้แล้ว เราไปดูโครงสร้างกันบ้าง โครงสร้างก็จะมี เราจะเรียนกันด้วยกัน 3 ประเภทนะครับ ประเภทแรกของเราเลยก็คือประเภทของ beam beam เนี่ยจะมีสมการที่ใช้ในการวิเคราะห์ก็คือจำนวน reaction เทียบเงื่อนไขกับ c บวก3 reaction สอนไปแล้วเมื่อกี้มีอะไรบ้าง fixed end มี3 ตัวใช่ไหม fy fx moment hinge มี 2 ตัวใช่ไหมมี fy กับ fx roller มี 1 ตัวเป็นแนวตั้ง 3บวก2บวก1ทั้งหมดมี 6 มี reaction อยู่ 6 ใช่ไหมแล้วก็เขียนไป 6 ทีนี้ครับ C คืออะไร C คือจุดต่อที่มีสมการพิเศษ สังเกตในรูปอะใน free body เขาจะวาดเป็นจุดๆ ใช่ไหม แต่ในของจริงอะมันจะเป็นอย่างนี้พอดูออกไหมมันจะเป็นตัวเชื่อมต่อกันอย่างเงี้ย คือไอตัวเนี้ยมันสามารถขยับลงได้ ขยับขึ้นลงได้ ขยับซ้ายขวาได้ แต่มันขยับไอ้นี่ไม่ได้ครับ มันหมุนไม่ได้ เพราะมันยึดอยู่เห็นไหม ดังนั้นครับ สมการที่มาจากตัว C ก็คือโมเมนต์เท่ากับ 0 มีอีกหนึ่งสมการ ทีนี้เรามาดูในรูปเนี่ยเขาให้มาจุดเดียวใช่ไหม เราก็นับเป็น 1 แล้วก็เอามาแทนค่าในนี้ จากเมื่อกี้ R มี 6 เทียบกับ 1 บวก 3 ก็เป็น 6 มีค่ามากกว่า 4 ถูกไหม ดังนั้นครับไปดูที่เงื่อนไข ถ้า R มีค่ามากกว่า ถ้าตัวแปรดีกว่า ถ้าตัวแปรมีค่ามากกว่าสมการอ่ะ อย่างเมื่อกี้ 6 มากกว่า 4 มันก็คือตรงเงื่อนไขนี้ถูกไหม เป็น indeterminate แล้วเป็น indeterminate แล้วไงต่อ ไปเช็คแนวแรงถูกไหมครับ เราก็ไปเช็คแนวแรง แนวแรงนี้ก็มี support อยู่ตรงจุดปกติ ไม่มีการวาง support เฉียงๆอย่างนี้ถูกไหม ดังนั้นครับ แนวแรงตรงปกติ ดังนั้นเป็น stable พอเข้าใจแล้วใช่ไหม แต่เป็น stable แล้วไงต่อ มันเป็น indeterminate ด้วย ดังนั้นเราต้องหา di ด้วย ก็คือเอา 6 ไปลบกับ 4 ก็ได้ di เท่ากับ 2 นั่นเอง เสร็จแล้วครับ ไอตัว beam เนี่ย มันจะมีความพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือ สมมุติตรงกลางมันเป็นตัว roller อย่างนี้ หรือเป็น hinge ก็ได้ ถ้ามันมีตัว C เนี่ย จุดต่อพิเศษเนี่ย เชื่อมกัน 2 จุด แล้วมันสามารถกระดกอย่างนี้ได้ ถือเป็น unstable ทันทีนะครับ โอเค ของ beam ก็จะมีอยู่แค่นี้ ต่อไปเป็น frame frame มีอะไรบ้าง ตัว frame ครับ จะใช้สมการนี้ครับ 3b บวก r เทียบเงื่อนไขกับ 3j บวก c เรามาดูตัวแรก b b คืออะไรบ้าง b คือเส้นที่ลากจากจุดต่อครับ จากจุดนี้ถึงจุดนี้ ถึงจุดนี้ ถึงจุดนี้ เห็นไหม อะไรก็ตามที่มันมาตัด ตัดปุ๊บนับเป็น 1b เลย เข้าใจปะสมมติเดี๋ยวผมนับให้ดู นี่คือ b 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เนี่ย นับแบบนี้ b ผมใส่ไป b เป็น 10 นะ เสร็จแล้ว r r ก็คือ reaction นั่นเอง ในตัวนี้เป็น fix end fix end fix end 3 ตัว3คูณ3ได้ 9 ก็มี reaction ได้ 9 เสร็จแล้ว c ครับ c ก็คือจุดดำๆนี่เอง แต่ของ frame นะครับ ไอ้ตรงจุดต่อเนี้ย ให้นับจำนวนก้านที่มาต่อกับ C อ่ะ นี่ของ C มันต่ออยู่ 3 ก้านถูกไหม แล้วเอาจำนวนก้านพวกเนี้ยไปลบกับ 1 อันนี้มี 3 1 2 3 เอาไปลบ 1 ได้ 2 ก็ใส่ไปได้ 2 ต่อไป J ครับ J คือจุดต่อคานครับ นับหมดเลยตั้งแต่ตรงไหนที่ B มันไปชนกันอ่ะ อย่างตรงนี้ปุ๊บชนกันใช่ไหม fix end ชนกับคานนี่ นับเป็น J1 เนี่ยนับ 2 3 4 5 6 7 8 9 นี่ก็มี J รูปนี้ก็มี J อยู่ 9 เสร็จแล้วเราเอาไปใส่ในสมการครับ ก็ได้ งั้นมีค่ามากกว่าอีกแล้ว ย้อนกลับไปดูที่เงื่อนไขครับ มีค่ามากกว่า เป็น indeterminate จากนั้นมาเช็คแนวแรงครับ เราวาง support ถูกไหม แน่ แนวตรง แนวตรง ตรงกันหมดเลย 3 แนว ดังนั้นครับ มันเป็น stable เมื่อเป็น stable เราก็มาหา DI ต่อ เหมือนเดิมเหมือนข้อที่แล้ว เราก็เอาไอ้ฝั่งเนี้ย 39 ใช่ไหม ไปลบกับ 29 ดังนั้น DI ก็เท่ากับ 10 นั่นเอง จบแล้ว frame ต่อไป truss ครับ truss มีอะไรบ้างที่เราต้องสนใจ สมการของ truss คือ b บวก r เทียบเงื่อนไขกับ 2j ดังนั้นครับ สมการตัวแปรก็จะมีอยู่ 3 ตัวใช่ไหม คือ b r j b ของ truss ไม่เหมือนของ frame นะครับ b ของ truss คือ ลากยาวไปเลย จนสุดเลย นี่คือ 1b 1b นะ อันนี้ก็นับอีก 1b 3 4 5 6 7 ทั้งหมดมี b 7 ครับ ส่วนตัว r ครับ เหมือนเดิมเลย ดูที่ support อันนี้เป็น hinge เนาะ ก็จะมีอยู่ 2 ตัว อันนี้เป็น roller ก็มี 1 ตัว ทั้งหมด2บวก1เป็น 3 โอเค ต่อไปเป็น J J คือจุดดำๆนะครับ จุดต่อเงื่อนไขพิเศษ นับเป็นจำนวนจุดไปเลยครับ ไม่ต้องเอาไปลบ1หรืออะไรทั้งนั้น เสร็จแล้วครับ เรานับได้ 5 อันเนาะ ก็เอาไปใส่ลงในสมการ ก็เป็น 7 บวก 3 เทียบเงื่อนไขกับ 2 5 มันคือ 10 ฝั่งนี้เป็น 10 มันเท่ากันถูกไหมครับ ดังนั้นครับ ก็ไปดูเงื่อนไขมัน ไหนว่า ตัวแปรเท่ากับสมการเป็น determinate จากนั้นเช็คแนวแรงครับ ว่ามันเป็นแนวเดียวกันไหม เช่นเดียวกับทุกอันครับ มันเป็นแรงแนวเดียวกันเนาะ ดังนั้นครับ โครงสร้างทัดอันนี้เราก็จะบอกว่ามันเป็น determinate แบบ stable นั่นเอง ซึ่งตัว determinate นี้เราไม่ต้องไปหาค่า di นะ di เราหาค่าเฉพาะ indeterminate แค่นั้นเอง จบแล้วครับเบื้องต้นที่เราต้องรู้ อันนี้เป็นพื้นฐานเนาะ ง่ายๆเลย เสร็จแล้วแถมให้อีกนิดนึง ทวนความรู้เดิม พื้นฐานการหา reaction อันนี้น่าจะเรียนกันมาหมดแล้วเนาะ แต่บางคนยังไม่รู้ ผมทวนให้ ถือว่าทวนให้แล้วกัน เริ่มต้นมาครับ สมมุติโจทย์ให้มาอย่างนี้ ปึ๊บ มีเท่านี้นะ ขั้นตอนในการทำ อันดับแรกเลย ให้ take moment ที่จุดที่มีแรงกระทำเยอะที่สุด จุดที่มีแรงกระทำเยอะที่สุดคือตรงไหน นี่ครับ เห็นไหม มี2ตัวแปร AY AX เสร็จแล้วครับ เมื่อ take moment ตรงนี้ปุ๊บ ใส่ค่าลงไป โมเมนต์ก็คือแรงคูณระยะทางนะ เนี่ย by ระยะไปถึงจุดที่เรา take moment มีเท่าไหร่ 3บวก2 5บวกอีก2เป็น7 ก็คูณ7 5 คูณด้วยระยะทางจนถึงจุดที่เรา take moment ก็คือ5คูณ2นี่เอง เสร็จแล้ว ไอ้ตัวสี่เหลี่ยมนี้ เราต้องแปลงเป็นแรงแนวเดียวก่อน ก็คือเอาจำนวนแรงต่อเมตรเนี่ย ไปคูณกับเมตรของที่แรงมันลงทั้งหมดอะนะ ก็คือช่วงนี้นะ 2คูณ3เป็น6 แล้ว 6 ลงตรงไหน ลงตรงกลางนะครับ ถ้ามันเป็นสี่เหลี่ยม ถ้ามันเป็นสามเหลี่ยมนี้ ก็ลงที่1ส่วน3ตรงนี้เนาะ แต่อันนี้มันเป็นสี่เหลี่ยม ลงตรงนี้ คือ 6 ลงตรงกลางนี้ก็คือ1ส่วน5 1.5 6 ตรงนี้ 1.5 1.5 บวก2 บวก2 ก็เป็น 5.5 ถูกไหม ก็อันนี้ก็เป็นระยะทาง กดเครื่องคิดเลขครับ ออกมาได้ 6.14 เสร็จแล้วขั้นตอนต่อไป ซิกมาโมเมนต์ ซิกมา fy ในแรงแนวตั้งเราเหลืออะไรบ้าง by เราได้ค่าแล้ว ก็จะเหลือค่า ay ถูกไหม กดสมการนี้เข้าไปปุ๊บ เราก็จะได้ค่า ay เข้ามา ซึ่งถ้าเป็นแรงไม่ใช่โมเมนต์นะ ใส่แรงได้เลย ไม่ต้องเอาไปคูณระยะทางอีก โอเคนะ ต่อไป ซิกมา fx ครับ มีไหมแรงในแนวนอน ไม่มีครับ ดังนั้นครับ ax เท่ากับ0ไปเลย ไปโดยปริยาย โอเค ทั้งหมดเบื้องต้นก็จบเท่านี้แหละครับ บทนำ
Rolling in the deep. You had my heart inside, but you had.